และนี่ก็คือ Podcast Rice Cafe
สิ <laughs> เห็นไหมล่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ครั้งสำคัญที่สุด วันนี้เรามี host ด้วยนะคะ host ของเราในวันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทางโภชนาการของเรื่องไข่เด็กและเยาวชน ขอแนะนำคุณอุ้มค่ะ
สวัสดีครับผมเพชรแก้วแพรวพันนารายพลอยพาแวบวับไพลินกอแก้วประกายกาวินครับ
ค่ะ วันนี้เราจะพูดในหัวข้อเรื่องไข่ค่ะ คุณให้นิยามคำว่าไข่ได้อย่างไรบ้างคะ
ไข่ ไม้มะลาย ขอไข่ไม้เอกมีความหมาย มีตัวอักษรสามตัวอยู่ในนี้แต่คุณค่าของมันเนี่ยเยอะมาก
อืม อืม
มีประโยชน์อย่างลึกซึ้ง
อืม
ก็เอ่ยก็ไก่ขอไข่ในเล้าเราท่องตั้งแต่เด็ก
อืม
เรารู้ว่ามันอยู่ในไหนของ ตัวอักษรพยัญชนะไทย
อืม
และเรารู้ว่ามันมีประโยชน์อะไร
โอเค ถือว่าเป็นคำตอบที่น่าสนใจและมีความหมายลึกซึ้งมากเพียงใด ขอ ขอให้ทุกคนได้ทราบกันว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้ มีความสำคัญต่อมวลมนุษยชาติอย่างไร ไข่มีความสำคัญอย่างไรกับโลกปัจจุบัน
ไข่มีความสำคัญอย่างมากกับโลกปัจจุบันซึ่ง ผู้ที่ไม่สามารถทานเนื้อสัตว์อย่างโดยตรงโปรตีนโดยตรงได้ซึ่งไข่ก็มีนะครับโปรตีนแต่ว่าเป็นโปรตีนที่ค่อนข้างที่จะ
อืม อืม
เบากว่าทางสัตว์เนื้อแดงนะครับ
อ่า
ไข่เนี่ยมีประโยชน์สดๆ คือเด็กโตได้เพราะไข่นะ
คุณจะพูดอย่างไรกับคนที่พูดว่าไม่มีตังค์กินแต่ไข่ เพราะไข่มันละ
แน่เห็นไหมล่ะ
ตอนนี้ไข่ตกนะคะ พี่แจ็ค คุณจะพูดอย่างไรเกี่ยวกับคนที่บอกว่าไม่มีตังค์ก็กินไข่สิ
ถูกเลย
ไข่มันถูก
ใช่ครับไข่เป็นโปรตีนชนิดเดียวที่ถูกและสามารถใช้เงินไม่เกินห้าบาทซื้อมากินได้ทดแทนการที่เรากินเนื้อสัตว์เนื้อแดง
อืม
โปรตีนประโยชน์ในไข่มีทั้งในไข่ขาวและในไข่แดงนะครับ
อืม
ไข่แดงเนี่ยโปรตีนสูงมาก จริงแต่จริงๆถั่วสูงกว่านะครับ
อืม
ก็ไปกินถั่ว
<laughs>
เพราะถั่วสูงกว่า
แล้วที่บอกว่า ไข่มันแบบ low class หมายถึงว่าเวลาเห็นคนกินไก่ก็จะโอ๊ยหมายถึงไข่ค่ะ เวลาเห็นคนกิน
ติดตลกเกินนะคุณพิธีกรติดติดตลกเกินนะครับ
เวลาเห็นคนกินไข่ปุ๊บ จะแบบว่าจัดเลยว่าโอ๊ยจนยังไง
คุณไม่ได้เห็นตอนที่ผมทำนะครับเพราะว่าผมใช้ไข่นกกระจอกเทศ ไม่ได้ไข่ไก่ธรรมดานะครับ
อืม
คุณจะมาจับได้ยังไง
โอเค วันนี้พอดแคสต์ของเราก็พอดแคสต์เรื่องไข่ของเราก็
ไข่นกกระจ
ติดตลกเกินไม่ได้ละพอดแคสต์ ปิดรายการ
พอดไม่เป็นช่องช่องนี่พอดแคสต์คาเฟ่
โอเคพอดแคสต์เรื่องไข่ของเรา <laughs> ก็จะจบเพียงเท่านี้ขอโทษด้วยสำหรับเสียงรบกวนที่ <coughs> ดังเพราะวันนี้เป็นวันที่อากาศ ดี
แต่ฝนตก
แต่ฝนตก แต่ก็ยังดีเพราะว่าอากาศจะไม่ร้อนมากข้างนอกและทุกคนสามารถเดินออก <laughs> ไม่สามารถเดินเล่นได้ หมายถึงว่าอยู่บ้านดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะตื้อดือดือดึง